สวัสดีค่ะ เปลี่ยนสีผมใหม่นะคะ สวยไหมคะ หน้าขาวมาก
ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือไง เราไม่เคยรักกัน เข้าใจไหม
ปวดใจเท่าไรไม่รู้ เหตุใดหัวใจยังรักเธออยู่ ก็ตอบตัวเองไม่ได้แค่นี้ หลบไปให้ไกลแต่ฉันคนนี้ไม่เคยได้ คงต้องทนให้ไหวที่ต้องเจ็บไปรักไป จนตาย ค่ะ อยู่ห้องนะคะ ไม่ได้ไปไหนเลย คือแบบ จะเปิดเทอมแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือคือแบบเก็บตัวเลย <laughs> โอเคนะคะ บ๊ายบาย